สวัสดีครับกับผมนายกายวิเวกจิตวิเวกอุปธิวิเวกประจำวันอาทิตย์ที่27กันยายนพุทธศักราช2563ขอตั้งสัจจะอธิษฐานบาร,รมีครั้งที่110คาถาเลือกหวยครั้งที่110ข้าแต่พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้า ข้าพเจ้าขอน้ออันเชิญเทพพยาดาเจ้าทั้งหลายโปรดได้เสด็จมาฟังการสวดมนต์ของข้าพเจ้าขอให้มาอนุโมทนาและประสิทธิ์ประสาทพอใ้แก่ข้าพเจ้าด้วยเทินข้าพเจ้าขอกรรมกรรมหากกรรมใดที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้วผิดพลาดประการใดด้วยกายวาจาและด้วยใจก็ดีตั้งแต่อดีตชาติเป็นต้นมาจบจนในวันนี้ ทั้งที่ตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีทั้งที่ข้าพเจ้าระลึกได้ก็ดีระลึกไม่ได้ก็ดีทั้งที่ข้าพเจ้ารู้ถ้าไม่ถึงการก็ดีและรู้เท่าถึงการก็ดีขอทุทุกพระองค์จงได้โปรดเมตตาอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถินข้าพเจ้าขอถวายพระพรขอทุกทุกพระองค์จงทรงพระเกษมสำราญจงทรงพระชนอายุยืนนานจงทรงพยานบารมีสูงยิ่งขึ้นไปเถิน ขอพระอ,องค์ท่านทั้งหลายจงประทานพรให้ข้าพเจ้าพ้นจากสรพพทุกข์สรพพโศกสัพพโรคสรพรสรพภัยสัพพเคราะห์สเสนียดจันไรจงพ้นไปจากตัวของข้าพเจ้าและขอให้ข้าพเจ้าได้ตาทิพย์หูทิพย์และเชโตปริยญาณพร้อมทั้งเกิดดวงตาเห็นธรรมได้สำเร็จมรรคผลนิพพานเืินสาธุสาธุ อ๋อถูกกราบกราบกราบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะพระพุทธตรายรัตนญาณมะนีนภาราตศีสหัสสะสุธรรมาพุทโทธธรรมโมสังคโฆยะธาพุทธโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโตอหังวันทามิธาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิสัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆาพระรับปัตตาปัจเจกานันจะยังพระรัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพสวพุทธังอธิธามิธรรมังอธิธามิสังขังอธิธามิข้าพเจ้า นายกายวิเวกจิตวิเวกอุปธิวิเวกขอตั้งสัจจะอธิษฐานบารมีเพื่อทำหน้าที่เป็นพระบรมมหาโพธิสัตว์พระศีริยะเมตไตรขอให้ข้าพเจ้าได้ทำหน้าที่เป็นพระบรมมหาโพธิสัตว์พระศีริยะเมตไตรในชาติปัจจุบันนี้ข้าพเจ้าพร้อมที่จะทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่แห่งนี้ขอให้ข้าพเจ้าทำให้ประสบผลสำเร็จในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่110แล้วนะครับ110แล้ว